มื้อนี้ก็อากาศดีอีกมื้อนึง ก็เลยพากันมาขุดลักหัวพี่น้อง ย่างเลาะตามทางอันนี้หน้าสวนนี่ พ่อลูกเพิ่นไปขุดท่าเลย เสียมกะเอาเหล็กแป๊บแล้วก็เหล็กแนบรถยนต์ไปจ้างเขาตีให้พี่น้องก็เฮ็ดเปิ้นใหญ่อยู่ ขุดก็ง่ายเฮาบ่มีทุนซื้อเครื่องคือเขา <laughs> บ่มีทุนซื้อเครื่องเจาะคือเขา ใช้แรงคนนี่แหละเนาะ ตามกำลังแรงเฮานี่แหละ
Okay.
ตามกำลังทุน ก็เฮ็ดด้านนี้แหละ เพราะว่าเขาเฮ็ดทางไปเนาะโดนเลย งัวก็ลอยเข้าอยู่เรื่อยนี่ ก็เลยพาซอยกันเฮ็ด ลูกน้องอะพวกสนุกสนาน <laughs> อันนี้ก็ไม้แดงหั่นแหละ ไม้ที่บ่งามเฮาก็เอามาเฮ็ดลักหัว ที่ไปตัดอยู่โคกมื้อนั้นแหละพี่น้อง ตัดอยู่โคกห้วยแฮด ดินก็ดินไทเฮือนเพิ่นหั่นแหละมีโฉนดเป็นเจ้าของ บ่มีงบมีทุนซื้อลักปูนคือเขาพี่น้อง แพง อันใดประหยัดได้เฮาก็ประหยัดเนาะก็อาศัยลูกชายนี่แหละหัวเรี่ยวหัวแรงซอยเฮ็ดเวียกพี่น้องเอ้ย ญาติกันใช้ <laughs> Yaisom กับไทเฮือนเพิ่นญาติกันใช้ ถ้าบ่มีลูกชายซอยนะโอ้ย ไปก็บ่อยากรอดละ เฒ่าหลายเลยแต่ละคนก็ ใส่ลูกชายนี่แหละซอยเฮ็ดเวียก ปีนี้ก็สิจบแล้วแหละลูกชายก็ อันนี้สวนมะพร้าวอันนี้ ด้านทิศตะวันตกพี่น้องเอ้ย กันงัวนี่แหละเข้ากันงัวกัน สัตว์เลี้ยง ทั้งหลายแหล่หั่นล่ะ ลอยเข้ามา เครื่องเขาปลูกเนาะ ก็บ่อยากให้เข้าสวนนี่แหละ เฮาก็ต้อง ซอยกันทั้งสองฝ่ายเฮาก็ต้องเฮ็ดรั้วเฮ็ดคอกไว้เนี่ย ว่าสิเฮ็ดมื้อนั้นมื้อนี้กะ ค่อยตัดค่อยเฮ็ดไปพี่น้องไม้กะ ตัดไปแล้วก็มาฝังครึ่งลวดน้ำ แล้วก็ค่อยไปตัดมาอีกยังบ่พอดอกพี่น้อง ขนาดห่างได้นี่ระยะห่างอ่ะ2 เมตร 20ผู้เว้อ ก็เซินว่าที่กูนี่โอ้แฮง ได้ หลายลักหลาย หลุมแหละเสาหัวก็ได้ แต่นี่ก็ บ่แม่นจะเข้าร้อยพุ่นบ่พี่น้อง บ่ดึงก็จักน้อยได้ด้านเดียวได้นี่ขนาดด้านเดียว ช่วงบ่ายมาก็ Yaisom มาเปลี่ยน ให้เฮือนเพิ่นก็ไปเลี้ยงงัว ก็สิลดงัวลงแล้วแหละพี่น้องอันนี้ หาแนวอื่น ที่บ่ได้ย่างนำงัวหั้นนะ ตอนแรกก็ว่าสิสบายแล้วเลี้ยงงัวมาแล้วเฮาบ่ออกย่างก็บ่คักเด้บ่ได้ออกกำลังเนาะ ขังไว้อยู่แต่ในคอกก็บ่ดี อีต้นมันก็ให้ย่างออกกำลังกินไปนำ นี่ก็ ครึ่งลวดหนาม ไปนำพี่น้อง